สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็ยังพบกับบรรยากาศในสตูเหมือนเมื่อวานเลยนะคะซึ่งวันนี้อาจารย์ก็เข้ามาที่สถาบันตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหานะคะที่ได้มาเรียนกับท่านอาจารย์อื่นๆในสถาบันของเราก็ได้พบปะพูดคุยกันนะคะบางท่านก็ติดตามทาง YouTube ก็โทรมาสอบถามแล้วก็ได้เจออาจารย์เมื่อสักครู่นี้เองนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้ไปทุกๆวันนะคะเจอกันข้างนอกก็เรียกทักทายกันได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะก็ไปไหนมาไหนทุกท่านก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะส่วนท่านไหนที่ ยังต้องทำงานอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ มีพลังบวกเยอะๆในการทำงานนะคะแล้วก็หากว่างแล้วก็เปิดดูคลิปอาจารย์แบบนี้เพื่อนำตัวเลขเฮงๆปังๆแบบนี้ไปเสี่ยงโชคกันเผื่อจะได้ค่ากับข้าวเป็นรายวันได้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะอาจารย์ก็ มาเริ่มกันที่ดาวเด่นประจำวันหกดวงเลยนะคะดวงแรกค่ะดาวหกนะคะ ดาวหกค่ะหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวหนึ่งนะคะ ดาวหนึ่งค่ะหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวสามนะคะ ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคและยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่สามมีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวสี่ค่ะ ดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวศูนย์ค่ะหรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาวเก้านะคะ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตค่ะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์นะคะเกาะอยู่นวางลูกที่ห้ามีดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางค่ะและเป็นประจำทุกๆวันอาจารย์คัดออกมาที่อาจารย์ชอบนะคะ หกค่ะ ศูนย์นะคะ หนึ่งค่ะ สี่ค่ะ หกศูนย์หนึ่งสี่จับคู่สองจับคู่สามได้เลยเช่นเดิมค่ะหกกับเก้าเลขเดียวกันกลับหัวกลับหางกันได้นะคะแล้วก็วันนี้ที่อาจารย์ชอบเด่นๆเลยตัวเดียวคือหกค่ะ อย่างที่บอกค่ะหกกับเก้าเลขเดียวกันนะคะกลับหัวกลับหางกันได้และอีกนิดนึงค่ะศูนย์อาจจะมาแรงแซงทางโค้งนะคะอันนี้พิจารณา ใช้ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมค่ะอาจารย์ขอให้ทุกท่านนะคะจับเลขไหนปังเลขนั้นแล้วก็เฮงๆรับโชคกันในทุกๆวันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกวันนะคะสามารถติชมรายการของอาจารย์ได้เลยใต้เอ่อ YouTube คอมเมนต์ข้างล่างค่ะอาจารย์ ตอบทุกคำถามเลยค่ะแล้วก็อาจจะตอบช้าหน่อยแต่อาจารย์ตอบทุกคำถามนะคะสามารถพูดคุยกันได้ทักทายกันได้นะคะและท้ายคลิปค่ะอาจารย์จับคู่สองคู่สามไว้ให้เป็นแนวทางเผื่อท่านใดแนะนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะวันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศของสตูของสถาบันค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ